ผมอยู่กับเกม RoadCraft นะและตอนนี้ผมกำลังจะรวมรถทั้งหมดในเกมนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับจู้ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผมไปเลยไปดูเลยฮ่าฮ่าฮ่า ผมมีอะไรจะให้ดูคุณผู้ชมผมใส่ setting ผมใส่สุดเลยนะครับมีอย่างเดียวที่ยังไม่สุดก็คือความละเอียดตรงนี้แหละ นะครับผมอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย display mode ใช่ไหมมันอ่านว่า display mode มีอย่างเดียวที่ยังไม่สุดอันนี้เกือบสุดอันนี้ผมใส่ apply ปุ๊บ ความอันนี้คือความละเอียดนะคุณผู้ชม มันจะคมกริบเลยนะครับไหนผมกด apply ไป frame rate ก็ถือว่ายังไม่ร่วงเท่าไหร่นะยังไหวนะคอมผมยังไหวนะ จัดไปผมจัดให้สุดๆเลยคุณผู้ชมดู setting ผมซะก่อนเนี่ย แต่ว่าถ้าปรับอันนี้มา frame rate จะร่วงแบบเห็นได้ชัดเลยนี่ดู FPS ดูผมใส่แบบใส่สุดให้คุณผู้ชมดูทุกอย่างเลยนะครับดูนี่ สุดทุกอย่างอันนี้คือความสว่างนะครับนี่คือความสว่างนะ สัก7แล้วกัน โอ้มันสว่างไปวะไม่เอาดีกว่า สว่างไปสว่างไป ปึ๊บ เนี่ยสัก3สัก4เนี่ยพอดีเลย เนี่ยอันนี้พอดีเลยไปครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมไป ย้ายรถ รถอันนี้นะครับผมนี่รถของเรา อ๋อเป็นรถสับไม้แล้วก็รถตัดไม้นะครับ เป็นล้อแท็กทั้งหมด คือไอรถอะไรวะรถลากสายไฟเราสามารถขับมาเองได้นะครับ มัน mark ยังไงวะคุณผู้ชมมัน mark ยังไงเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย รูปดาวคืออะไรวะ อ๋อสถานที่เหรอ อ๋อผมสมมติผม mark สีแดงอ๋อนี่ไง mark อย่างนี้เหรอ แล้วถ้าจะเอาออกอ๋อเอาออกก็เอาออกเอาแล้วจะกด tab ออกทำไมอ่ะ อ๋อกด T กด T ครับผม กด T mark สถานที่นะครับอ๋อนี่ไงสีเขียวนี่ไงหุ้ยฟ้าร้องแสดงว่าฝนจะตก มาแล้วฝนมาแล้วปะโถเอ้ยเดี๋ยวเราไปย้ายรถลากรถตัดไม้กันดีกว่านะครับผม มาอยู่ฝั่งนู้นนะครับโอ้โหนี่รอยใครมาวะเนี่ยรอยเรามาเหรอเนี่ย ยืมเดี๋ยวผมดูทางก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวรถจมน้ำไม่พังใช่ไหม อันนี้เป็นหนองจอกนะหนองจอกครับนี่โอ้ยโอ้ยลุยได้อย่างนี้เลยโอ้โห อันนี้เป็นหนองจอกเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคเราเลี้ยวซ้ายออกไปได้เลยนี่หว่า ไปทางนี้แหละไป รถเรามันสายลุยอยู่แล้วนะผมมันสายลุยอยู่แล้วไงคุณผู้ชมผม สายจวดอยู่แล้วไงคุณผู้ชม ลุยไปเลยครับคุณผู้ชมนี่ไงเอ้านั่นไงเห็นรถแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งอยู่คืบเดียวเองเนี่ย โอ้ผมก็นึกว่าจะไกล โอ้โหมันข้ามมาแค่นี้ ไอเราก็นึกว่าจะไกล มาเดี๋ยวมันก็จะอุ้ย นี่ครับผมยึบอุ้ยอย่าไปชนดิ เดี๋ยวทุบแอบเฮ้ย เดี๋ยวไปหาจนจะว้าว เฮ้ยอย่าไปชนดิอย่าไปชนอย่าไปชนออกมาขึ้นตรงนี้เลยแล้วครับลุยลิ้นพันว่ะเป็นไรวะน่ะ มาขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะผม นี่ อันนี้เป็นสถานที่แรกที่เรามาตัดไม้กันนะครับ เดี๋ยวผม ขึ้นรถตัดไม้เลยแล้วกันนะผม ฝนตกนะผมฝนตกแดดออกนะครับคุณผู้ชมครับ ควันดำปีเลยว่ะ ดูไปแท็กมันเนี่ยยังกับรถถังนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออีกสักต้นไป ไหนๆก็จะไปแล้วนะ ขออีกสักต้นหน่อยลูกพี่ ขออีกสักต้นหน่อยละกันนะ โอ้โหดูโอ้มันบรรยากาศน่านอนอ่ะดูดิเรามองนอนเล่นโทรศัพท์แล้วฝนตกแล้วไอ้ น้ำมันไหลใส่กระจกเนี่ย มันน่านอนซะเหลือเกิน เรามองเห็นแท็กแล้วนะครับ โอ้ชนไปเลยครับเหยียบไปเลยครับ ต้นเล็กๆนี่เราไม่สนครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออีกสักต้นหน่อยแล้วกัน เนี่ยปึ๊บโอ้มันลุยได้หมดเลยอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเราผมเอางี้ผมไม่ย้ายหรอก ผมไม่ย้ายแล้ว ผมเดินไปเองดีกว่า นะผมเดินไปเองดีกว่าผมไม่ย้ายแล้ว เนี่ยครับเดี๋ยวผมเดินไปเองดีกว่า เนี่ยเราสามารถตัดได้ทุกต้นเลยนะครับโอ้ยน้ำ โอ้ย แม่งเอ้ยกดผิดตลอดเลยพระเจ้า นี่ครับ เลื่อยพิเศษเลื่อยพิเศษเลื่อยหันษาแงนแงน นี่ไง ไปก็มันใกล้ๆเองอ่ะเอาเดี๋ยวตรงนี้ผมเหยียบออกเลย ผมเหยียบออกเลย เหยียบออกเลยปึ๊บ เป็นไงชิวๆต่อเหยียบได้ปะต่อเหยียบไม่ได้นะครับ ต่อเหยียบไม่ได้ครับผม เหยียบได้ทุกอย่างยกเว้นตอนะครับ ผมสามารถตัดออกได้หมดเลยนะป่าพวกนี้ เดี๋ยวเราเดินไปเองดีกว่านะเพราะว่าผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะไกลไงคุณผู้ชม มันแบบมันใกล้ๆเองอ่ะ เนี่ยมันมาแค่นี้เองอ่ะผมนึกว่ามันจะไกลไง มันไม่ไกลนะครับอ๋อนี่ไงอันนี้คือ mark แผนที่นะครับ อันนี้คือธงนี่คืออะไร อ้าวแล้วมึงไป mark อะไรตรงนั้นนะ โอเค ไปดีกว่าครับเราเดินไปดีกว่า เอาต่ออีก มองไม่เห็นจริงดิมองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยอยู่ภายใน เอา กดเลข3ก็นึกว่าเกม <laughs> ฟาร์ม อ๋อกดเลข3มันจะเลี้ยงให้เองคุณผู้ชมไม่ต้อง เลี้ยงไม่ต้องเลี้ยง นี่ต้นไหนขวางผมใส่หมดอะ ต้นไหนขวางผมตัดหมดผมตัดทิ้งหมด โอ้โหไม่เจอแต่ตอเว้ยเจอตอ อ๋อ โอ้โหตอเล็กๆตอเล็กๆก็ผ่านไม่ได้อุ้ยตอเล็กๆมันชนล้มเลยอ่ะ แจ๋วเลยแจ๋วเลยแบบนี้แจ๋วเลยไปครับคุณผู้ชมครับเราเดินไปเองดีกว่านะครับผม เพราะว่าถ้าขึ้นน่าจะลำบากนะครับถ้าขึ้นอะไรแล้ว ไปเลยครับผมยังกับรถถังเลยครับผมเดี๋ยวพาไปลุยหนองจอกด้วยนะครับคุณผู้ชม ไปเลยไปเลยไปเลยใครชอบเกมนี้ก็อยู่ด้วยกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมนะผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผมจะเบื่อนั่นแหละผมถึงจะหยุดลง นะครับผม เหมือน SnowRunner มันไม่มีอะไรใหม่ไงมันไม่มีค่อยมี mod ใหม่ครับช่วงนี้อ้าวแดดออกแล้วแดดออกแล้ว เงียบลุยยังกับรถถังนะครับผม เรา เลื่อนมาข้างหน้าสักหน่อยนึงไป มันต้องอยู่ประมาณช่วงนี้ดิ มาแล้วมาแล้วโว้โว้โว้หนองจอกครับดูดูดู ทำไมผมถึงเรียกหนองจอกกันเหรอมันเหมือนจอกอะไอ้เขียวๆนี่มันเหมือนจอกอะ นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุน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  โอ้โหโอ้ยโอ้โหดูมันลุยได้สบายเลยอะ ดูโคลนนี่คุณผู้ชม เฮ้ย โอ้โหดูต้นไม้ล้ม ผมเชื่อว่าคนดูอยากดูผมจัดให้ ผมเชื่อว่าคนดูอยากดู ผมจัดให้นี่ผมจัดให้เลยผมจัดให้เลยนี่เลย นี่เลยชนล้มไปเลยนี่ตูมนี่เลย <laughs> วันนี้เราจะมาหาปลากันนะครับผม <laughs> หาปลาเลยหาปลากันเลยนี่นี่เหยียบเลย ดูต้นไม้ดิ โอ้โหแล้วต้นใหญ่ๆใช่ไหมไอ้ใหญ่ๆคือขวางทางเราใช่ไหมเราสามารถตัดได้นะแต่อันนี้เราไม่น่าจะข้ามได้มั้ง เราไม่น่าข้ามได้แต่ว่าอุ้ยข้ามได้ว่ะ ข้ามได้จริงดิ เดี๋ยวผมลองขับดูดิ โอ้มันขับได้ control ฝั่งเดียวว่ะคุณผู้ชม Control ได้ฝั่งเดียวครับผม control ได้ฝั่งเดียวนะครับ ไม่ได้เพราะฉะนั้นปีนไม่ได้ มันไม่สามารถค้ำยกได้เฮ้ยแสงอะไรอ๋อ นึกว่าแสงอะไรปะโถ ไปครับโอ้วิดีโอนี้มันจะอันนี้เสร็จไหมเนี่ย ดูการลุยครับ นี่มันรถสายลุยชัดๆนี่หว่าโอ้โหดูดิดูดิดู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 ดิดูดิดูดิดูดิโอ้ติดปะเนี่ยโอ้โหโอ้โห ตามของจริงนะถ้าแบบนี้คือติดนะเนี่ย โอ้ยโอ้ คือลุยแบบนี้เลยเนี่ย ดูเหยียบ โอ้ของจริงถ้าเจอแบบนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะคุณผู้ชมคุณดูว่ารอดปะ ถ้าเป็นรถขุดก็อาจจะจิ้มดูได้นะ แม่แต่ผมอยากมีรถขุดมากอ่ะผมจะขับแบบ ขับทั้งวันแล้วผมจะขุดแม่งเล่นอยู่เงี้ย ถ้ามีรถขุดอะนะ แต่ว่าคิดว่ามันไม่น่าขุดได้ถ้าสมมติเราเอาอันนี้จุ่มลงดินมันจะเป็นยังไงวะโอ้จุ่มไม่ได้หรอ จุ่มไม่ได้ครับ อันนี้จุ่มลงดินไม่ได้คุณผู้ชม นี่จุ่มลงดินไม่ได้ โอ้น้ำใสแจ๋วเลยอ่ะ นี่ขนาดลุยมาแล้วน้ำยังใสเลย มันไม่มองข้างให้วะมองข้างนอกอ่ะ นี่เลย รวมรถครับผม เดี๋ยวเราไปรวม ข้างหน้าข้างหลังดีกว่านะครับ ไม่รวมยาวหรอกรวมข้างหน้าหลังดีกว่าอู้หนืดนะเนี่ยผู้ชมจะติดเอานั่นน่ะ มันจะติดเอานั่นน่ะ มันจะติดเอานะอันนี้นี่ขึ้นแล้วครับผมขึ้นทรายแล้วครับ แต่ตรงนี้เป็นทรายที่เรามาถมนะครับมันก็จะขึ้นง่ายๆนะครับ มันจะแข็งมากๆเลยนะตรงที่เรามาถมอ่ะทรายบ้าอะไรแข็งชิบหายเลย ทรายแข็งหรือเปล่าครับเนี่ย จอดตรงนี้นะครับ รวมรถให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะว่าในเกมนี้มันมีรถอะไรบ้างนะครับ ปกติเขาจะไปรวมกันแบบว่าพื้นที่ที่มัน โล่งๆนะครับผมแต่ผมนี่แบบนี้เลยครับผม เวลาไม่น่าพอนะดูจากทรงแล้วเนาะ อันนี้เป็นรถ คันนี้จะเป็นรถ เขาเรียกเป็นรถลากสายไฟนะครับ ลากสายเคเบิลนะครับผม นี่ครับผมก็ลากมาแล้วนะลากมาผมลากมาตรงไหนวะ รอยผมลากมาน่ะอ๋อตัวนี้โรงงานไฟฟ้านะครับผมลากมาจากนี่ไงรอยผมลากมา ฝังดินมาเลยเนี่ยผ่านน้ำผ่านโคลนผ่านอะไรก็ผ่านมาเลยเนี่ยแต่พอลากมาแล้วไอ้ตรงนี้ยังรูปร่างแบบว่าขาดเหมือนขาดปลั๊กอยู่เลย นะครับผม มันเหมือนรถถังเลยนะครับผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เหมือนรถถังเลย เวลาเลี้ยวก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหักแบบนี้ ปุ๊บชนได้เหมือนกันนะครับนี่ชนได้หมดเลยนี่ นี่ครับ พร้อมชนนะเอาง่ายคือพร้อมชนนะ นะครับผม โอ้โหโห ดูดิ หนองจอกครับผมหนองจอก <laughs> ดูหนองจอกเลยตีนี่นี่หนองจอกครับผมหนองจอก ลึกจัด แรงจะด้วยนะน่ะ เนี่ยพร้อมชนอ่ะใส่หมดอ่ะใส่หมดเหมือนกันเนี่ยโอ้โหล้มหมดอ่ะไม่สนอ่ะ ไม่สนลูกใครอ่ะนี่ครับ เฮ้ยดอกอะไรวะน่ะ เนี่ยตรงเขียวๆนี่ใช่ไหมตรงเขียวๆนี่ใช่ไหมดูผมจะเหยียบให้ดูนะ นี่ เป็นโคลนเลยนี่เลยนี่เลยเป็นไง มาแล้ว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 ลูกจ้าตัดตาราตัดตาตัดเตา เวลาจะพอหรือเปล่าวะเนี่ยคุณผู้ชมผมรวมรถให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ย จะพอปะเนี่ย มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วลูกผู้ชายพันดีอาหีลงพัวชนกันอีก รูปร่างมันเป็นเหมือนรถบรรทุกนะแต่ว่าข้างล่างมันเป็นแท็กนะครับ ก็คือเน้นลุยนะครับ เฮ้ยจะไปต่อกันใกล้ๆดิ อย่าไปใกล้กันอย่าไปใกล้กัน อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้บังไม่มิดเลย <laughs> บังสมิดเลย คันต่อไปนะผมเราไปเอาไอ้นี่มาดีกว่านะครับผม อู้ฟ้าร้อง รถขนไม้นะครับรถขนไม้ เอาเฮ้ยกดไอ้ ปลดล็อกเบรกมือแล้วยังไม่ปลดให้เฉยเลย นี่ตู้คอนเทนเนอร์เราก็ชนได้นะครับเอาเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เกมนี้มันยังทำอะไรไม่ได้หลายๆอย่างนะครับผม มันอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่เต็มมั้ง ไอเปิดปิดไฟก็รู้สึกว่ายังทำไม่ได้ นะครับไฟมันจะเปิดอัตโนมัติ นี่ครับผม ไอสะพานตรงนี้ผมก็ทำเองนะครับ ทำเองทำเอง นี่ ล้อใหญ่ๆแบบนี้โอ้มล้อใหญ่ๆ โอ้ยล้อใหญ่ๆบาปดี นี่ขนาดรวมรถแค่ไม่กี่คันนะโอ้โหใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม ก็2วิดีโอก็เท่าไหร่2วิดีโอก็40 นาทีอะนะครับ ใช้เวลานานเหมือนกัน มาแล้วโยมจ๋าเนี่ยถึงละ เร็วเหมือนกันเนี่ย มันไม่ไกลนะผมจำทางได้เฉยเลยเนี่ย ผมวิ่งแป๊บเดียวผมจำทางได้แล้วนะ แต่ก็ต้อง mark ไว้นะครับทางที่ไม่เคยไปมันก็อาจจะจำไม่ได้นะครับอันนี้ทางมันเคยไปไงแล้วไง ทางนี้เราเคยมาแล้วมันจะไปยากอะไรดูยางใหญ่ๆฝนตกด้วยเนี่ยคุณผู้ชม โหดีน้ำต้องขังด้วยดีตรงเละๆเนี่ยฝนตกอ่ะน้ำต้องขังด้วย อันนี้น้ำยังไม่ขังนะพี่นะ น้ำยังไม่ขัง แต่ชอบไอ้เนี่ยภายในเนี่ยน้ำติดกระจกเนี่ยชอบมาก แต่ที่ปัดน้ำฝนปัดน้ำนี่น้ำไม่ออกนะครับเอ้ยออกอยู่นี่หว่า นี่เลยอันนี้เป็นรถขนไม้นะครับ ก็มารวมให้คนชมได้ดูกันนะครับผม ว่ามันมีรถอะไรกันบ้างนะครับ นี่เลย เอ๊ะผมกดตัว B ตลอดเลยแต่กดตัว B แบบมันไม่ได้อ่ะ อันนี้เราจะขึ้นนะผม ก็คันเกือบสุดท้ายแล้วคันนี้คันสุดท้ายนี่ว่าเอ้ยเหลืออีก 2-3 คันนี่แหละก็ไปพร้อมๆกันเลย นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวคันนี้ผมจะขึ้นเทรลเลอร์นะครับ โอเค คันนี้ก็พร้อมชนเหมือนกันคันนี้แต่ชน มันชนได้เฉพาะตอดิคันนี้ มันชนได้เฉพาะตอนะครับ โอ้โหเละมากเลย สมจริงไหมคุณผู้ชมว่าสมจริงนี่ผมปรับกราฟิกสูงสุดให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ได้ชมแบบ Full HD ความละเอียด 2K ไปเลยนะครับผม นี่เลยจึ๊บ จึ๊บโอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บอึ๊บเย้ยเย้ย ยึบ ยึบพัว โอเค โอเคยาวไปครับผม นี่ มันโอ้ยมันทำไมมันล็อกยังไงวะเนี่ย ผมได้ใส่เบรกมือปะเนี่ย ใส่เบรกมือปะเนี่ย ไม่หมายถึงเบรกมือแท็กเตอร์อ่ะเหมือนจะไม่ได้ใส่นะดูจากทรงแล้วน่ะ อันไหนปลดอันไหนใส่วะน่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ยมันต้องมาเปิดตรงนี้มันถึงจะรู้ อันนี้ใส่นะผม โอเคแต่ผมอยากปิดไอ้นี่ผมอยากปิดไอ้ แจ้งเตือนนี่ไง ผมอยากให้หน้าจอมันโล่งๆเอาเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่มันต้องขับรถคันนี้ผมอยากให้หน้าจอมันโล่งๆไง ไหวปะเนี่ย เอาแล้วเสียงใครถอยวะเนี่ย อันนี้รอยรถล้อแท็กนะโอ้ยโอ้โอ้โอ้ย เรียบร้อยโอ้โหมาไม่ถึงไหนเลยเฮ้ยอย่าได้อยู่ได้อยู่รถแรงครับผม ลุยฝนด้วยนะคุณผู้ชม ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง คุณผู้ชมเคยฟังไหมปึ๊บเอ้ยอย่าติดดิน้อง โอ้โหมันติดว่ะ ติดว่ะคุณผู้ชม ติดว่ะ อ้าวหลุดได้หลุดได้หลุดได้วะมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ไอ้น้องเอ็งกินพี่ไม่ได้หรอก เอ็งกินพี่ไม่ได้หรอก เชื่อพี่นะผม ดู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 นี่เลยนี่เลยไหวไหมไหวไหมโอ้โหไม่น่าไหว มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนเลยอย่าไปดิ โอ้ไอ้นั่นมันดึงไอ้นั่นมันดึง อย่าไปดิ โอ้โหเอาแดดออกแล้ว เอาอย่าไปดิ เออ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 กระดึบกระดึบมาเว้ย กระดึบกระดึบไปเออมัน อ๋อผมไปกดโอ้ล้อยกเลยอ่ะ ผมไปกดตัวคิวออกไงเมื่อกี้อ่ะ โอเคครับผมน่าจะหมดพอดีหรอมั้งเอ้ยเฮ้ยเอาดีลงปุ๊บลดลง <laughs> เอาดีลงปุ๊บลดลงเลยอ่ะ โอ้โห ใจเย็นๆเอาเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ปุ๊บดึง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 อะไรอย่างเงี้ยครับ จอดตรงนี้เหรอ จอดตรงนี้เหรอไปนะครับผม โอเคครับผมเราก็ได้อยู่มั้งเดี๋ยวผมเกินเวลาให้ก็ได้18 19 นาทีโอ้ไม่พอว่ะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มันเหลือรถไอ้นั่นอีกคันนึงไง รถผู้บริหารไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เลยครับผมนี่แหละโอ้ยอย่าบอกนะว่าติดอีกน่ะ ติดไม้อีกเนี่ย เดี๋ยวเจอผมนะเนี่ยไม้ท่อนนี้เดี๋ยวเจอผมนะ เดี๋ยวผมเอาออกแม่งเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผมนะน่ะ มึงเห็นอะไรไหมเนี่ยฮะไอ้ไม้มึงเห็นอะไรข้างหน้าไหมเนี่ยฮะ เห็นอะไรไหมเนี่ย ล้อฝั่งนี้ฟรีเลยคุณผู้ชม ขึ้นไม่ได้วะ เห็นอะไรไหมเห็นดุ้นอะไรไหมเนี่ยเห็นดุ้นอะไรหมุนหมุนไหมนะข้างหน้าเนี่ย เห็นไหมอ้าวไอ้ที่วอนซะแล้วได้ มันวอนว่ะคุณผู้ชม มันวอนว่ะ มันวอนมันวอนมันวอน เอางี้เดี๋ยวจัดให้อีกวิดีโอนึงวิดีโอหน้ามันวอนว่ะ มึงเห็นอะไรไหมก็บอกแล้วว่าเห็นอะไรไหมถามแล้วนะพี่ถามแล้วนะน้องชาย เห็นอะไรไหม ทำไมมันไม่ทำอะไรเลยวะ มันไม่ทำอะไรเลยเหรอ มันไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม มันไม่ทำอะไรเลยเหรอ หักไปจะหักไปหัก เนี่ยได้ยินแต่เสียง โอ้โหมันไม่ได้ว่ะมันไม่หักว่ะโอเคผมประมาณนี้ครับเดี๋ยววิดีโอหน้าดูต่อนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เอ๊ะทำไมมันแดดมันมาไปฝั่งนู้นอีกเหรอวะตอนแรกมันยังอยู่ฝั่งนี้อยู่เลยสรุปแดดมันยังไงครับเนี่ย ฮะ ไปครับผม